นี่คลุมผ้ายางเตรียมที่ปลูกแตงโมแล้วครับนี่ พื้นที่ปลูกแตงโมครับนี่ นี่ครับ เหลือจากนั้นครับนี่ผ้ายางทดลองปลูกครับนี่ ปลูกมันเทศมันแครอทครับนี่ ร่องหนึ่งครับนี่ หลังจากพื้นที่เดียวกันก็ปลูกแตงโมแล้วครับนี่ แต่อันนี้คลุมพลาสติกครับ ปลูกแบบคลุมพลาสติกนำ แล้วก็บ่พลาสติกก็บ่มีก็อีกส่วนหนึ่งครับนี่ ทดลองปลูกเบิ่งว่าเป็นจั่งใดครับ นี่มันแครอทครับ ยอดมันแครอทครับนี่ เตรียมปลูกครับนี่ ทดลองเบิ่งครับ อันหนึ่งคลุมพลาสติกกับบ่คลุมพลาสติก อันใดที่เป็นหัวดีกว่ากันครับนี่ ร่องนี้ก็กลบปุ๋ยเรียบร้อยครับนี่ สูตร 15 ครับ เต็มครับนี่ ทดลองเบิ่งครับนี่ มันสิเป็นจั่งใดครับนี่ อันนี้คลุมผ้ายางนี่ ส่วนนี้คลุมผ้ายางครับนี่ ผ้ายางปลูกแตงโมนั่นแหละครับ มันเหลือครับนี่ เลยมาทดลองปลูกเบิ่งครับ สิเป็นจั่งใดครับ เป็นหัวดีครับบ่ครับนี่ อันนี้ส่วนของคลุมผ้ายางครับ ทดลองปลูก 100 กว่าหลุมนี่แหละครับนี่ ว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ อันนี้ฝั่งนี้บ่มีคลุมผ้ายางครับ ลองเบิ่งครับว่าอันคลุมกับบ่คลุมอันใดดีกว่ากันครับนี่ การเป็นหัวอันใดลงหัวดีกว่ากันครับ ทดลองปลูกเบิ่งครับนี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแนมเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับผม นี่ครับ เตรียมสิปลูกแล้วครับนี่ ทดลองเบิ่งครับนี่ นี่ครับ หลังจากปลูกแล้วครับนี่ อันนี้ปลูกซ่อง 30 เซนนะครับนี่ ตามรูของใบยางเลยครับ ทดลองเบิ่งครับนี่ ปลูกเมื่อนี้ก็ประมาณกลางเดือนพู้นแหล้วครับ กลางเดือน นี่กรกฎา สิงหา กันยา กลางเดือนกันยาครับนี่ ครบรอบกู้ครับ 2 เดือนกว่าครับนี่ พันธุ์มันแครอทนี่มันบ่อายุยาวปานใดครับนี่ บ่คือพันธุ์มันม่วงมัน 3 เดือนขึ้นครับ อันนี้ 2 เดือนครึ่งครับนี่ น่าสิกู้ได้ครับนี่ จั่งมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับว่าสิเป็นจั่งใดครับ อันใดหัวดีกว่ากันครับ ไปบ่คลุมผ้ายางครับ อันคลุมผ้ายางครับนี่ ทดลองปลูกเบิ่งครับนี่ เปรียบเทียบเบิ่งครับ มันสิอันใดดีกว่ากันครับนี่ เป็นตาปลูกบ่งวดหลังครับนี่ ทดลองให้เบิ่งครับนี่ ผู้เที่ยก็ปลูกบ่ได้คลุมหยัง เพราะคลุมพลาสติกหรอกครับ ปลูกธรรมดาครับ แต่ว่าตัวนี้ปลูกแบ่งครึ่ง แบ่งกันครับ อันหนึ่งคลุม อันหนึ่งบ่คลุม สิเปรียบเทียบกันว่าอันใดดีบ่ดีครับ